สวัสดีครับ ซี อี เอส ในวันนี้ผมจะพามาดูปัจจัยที่ทำให้มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์สามารถรับนักศึกษาได้ทะลุเป้า สูงที่สุดในรอบ ยี่สิบสี่ ปี แม้ว่ามหาวิทยาลัยจะมีการปรับเงื่อนไขในการรับสมัครที่สูงขึ้น ภายใต้นโยบายของศาสตราจารย์ดรสมบัติธำรงธัญวงศ์อธิการบดี ที่จะนำมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ก้าวไปสู่มหาวิทยาลัยแห่งคุณภาพ หากเราย้อนมาดูสถิติการรับสมัครนักศึกษา สาม ปีที่ผ่านมา เริ่มจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นปีแรกที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์มีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขการรับสมัคร จากเดิมกำหนดเกรดเฉลี่ยแรกเข้าขั้นต่ำที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ เพิ่มเป็น สองจุดห้าศูนย์ ส่งผลให้ในปีนั้นมียอดผู้สมัครทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบหก คน มีผู้ชำระเงินค่าสมัครจำนวน เก้าพันสามร้อยเก้าสิบห้า คน ในจำนวนผู้ชำระเงินทั้งหมดผ่านการคัดเลือกจากสำนักวิชา สี่พันเก้าร้อยสี่สิบห้า คน ซึ่งจากยอดผู้ผ่านการคัดเลือกนี้ มีนักเรียนยืนยันสิทธิ์เข้าศึกษาจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด คน และมีผลการเรียนเฉลี่ยแรกเข้าอยู่ที่ สามจุดหนึ่งหนึ่ง ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มียอดผู้สมัครทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบเก้า คน ชำระเงินค่าสมัคร หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า คน และผ่านการคัดเลือกจากสำนักวิชา ห้าพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด คน และมีนักเรียนยืนยันสิทธิ์เข้าศึกษาทั้งหมด สองพันสี่ร้อยสอง คน ซึ่งในปีนี้จะเห็นได้ว่ามียอดนักเรียนยืนยันสิทธิ์เข้าศึกษาเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน หกร้อยห้าสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดสี่หนึ่ง และมีผลการเรียนแรกเข้าอยู่ที่ สามจุดหนึ่งสอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้สมัครทั้งหมด สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ คน ชำระเงินค่าสมัคร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า คน ในจำนวนของผู้ชำระเงินทั้งหมด ผ่านการคัดเลือกจากสำนักวิชาจำนวน แปดพันแปดสิบสี่ คน และมีนักเรียนยืนยันสิทธิ์เข้าศึกษาทั้งหมด สามพันสี่สิบเจ็ด คน เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หกร้อยสี่สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบหกจุดแปดห้า และมีผลการเรียนเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดสองศูนย์ หากเรามาเปรียบเทียบผลการรับสมัคร สาม ปีที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่ายอดนักเรียนที่ยืนยันสิทธิ์เข้าศึกษา และผลการเรียนเฉลี่ยแรกเข้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับนโยบายของอธิการบดี ที่ต้องการผลักดันให้มหาวิทยาลัยก้าวไปสู่มหาวิทยาลัยแห่งคุณภาพชั้นนำระดับประเทศ ทางด้านของอาจารย์ดรนิรนาถแก้วประเสริฐระฆังทอง ผู้อำนวยการศูนย์บริการการศึกษา มองว่ามีหลายปัจจัยที่ทำให้การรับสมัครนักศึกษาของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ประสบความสำเร็จ และมีทิศทางที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เราจำเป็นจะต้องเลือกนักศึกษานะคะจากนักเรียนที่มีคุณภาพ เพราะงั้นผลการเรียนก็จะเป็นปัจจัยแรกที่เราเอามาใช้ดูนักศึกษาแรกเข้า อันที่สองนะคะ เด็กจะต้องมีทักษะที่ดี เราจะให้สายกิจศึกษานะคะ ต่อเนื่องและยาวนานเพียงพอที่จะมีทักษะก่อนสู่โลกวิชาชีพจริง ปัจจัยตัวที่สาม วลัยลักษณ์เราทุ่มเทกับเรื่องนี้มากค่ะ ให้คณาจารย์ของเราทุกคนเนี่ยต้องผ่านการเรียนรู้อันนี้ ก็คือระบบมาตรฐานการเรียนการสอนการเรียนรู้ของอังกฤษ อันที่สี่ นโยบายของการเรียนรู้เนี่ยนะคะ แน่นอนที่สุดว่าการเรียนการสอนที่เกิดขึ้นเนี่ย นอกจากจะพลิกโฉมครูผู้สอนแล้ว ต้องพลิกโฉมการวัดประเมินผลด้วย ดังนั้นนะคะ การวัดว่าเขารู้เขาเข้าใจและนำไปประยุกต์ใช้หรือไม่ นี่จะต้องเป็นวิธีการประเมินผลรูปแบบใหม่ นอกจากนี้ยังมีอีกนะคะ วลัยลักษณ์ปรับโฉมสิ่งแวดล้อมให้น่าเรียนรู้อยู่อาศัยค่ะ การปรับโฉมสิ่งเหล่านี้ให้น่าเรียนรู้อยู่อาศัยนะคะ เราปรับปรุงภูมิทัศน์นะคะ เอ่อ เราปรับปรุงสถานที่ เราปรับปรุงห้องเรียนนะคะ ห้องเรียนเราเป็น Smart Classroom ทั้งหมดนะคะ ปรับปรุงสถานที่ต่างๆ ให้น้องๆเนี่ยได้พร้อมสำหรับการเรียนรู้นะคะ ภายใต้การนำของท่านอธิการบดีศาสตราจารย์ดรสมบัติธำรงธัญวงศ์นะคะ อันนี้คือปัจจัยหลักๆนะคะ ที่ลองวิเคราะห์มาแล้วว่านี่คือสาเหตุและแน่นอนที่สุดค่ะ ก็ย้ำกันตรงนี้นะคะ ว่าลัยลักษณ์ยังคงจะต้องทำสิ่งเหล่านี้ต่อไป แล้วก็ทำให้ดีขึ้นนะคะ แน่นอนที่สุดนะคะ ว่าลัยลักษณ์นักศึกษาที่จบออกไปจะต้องมีคุณภาพ มีความรู้ความสามารถ แล้วก็เป็นคนดีของสังคมช่วยเหลือประเทศชาติต่อไป นี่คือปณิธานของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ
สำหรับแผนการรับสมัครนักศึกษาใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์บริการการศึกษา หน่วยงานหลักที่รับผิดชอบและดูแลระบบการรับสมัครนักศึกษาใหม่ กำลังดำเนินการวางแผนและปรับกลยุทธ์ให้สอดคล้องกับเงื่อนไขในการรับสมัครนักศึกษาในปีถัดไป และจะประกาศให้ทราบอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ เศรษฐวุฒิเทพแก้ว ซี เอส News รายงาน